ดูเอานะคะ อิหยาด ที่มันว่า หมูหมูขอยืมเงินประกันตัวหน่อยค่ะ ศาล 10,000 อ่ะ ฟังนะ Voice message Voice message อยู่นะ อ่ะ
หมูน้อยติดต่อใครไม่ได้เลยตอนนี้อ่ะ เพราะว่าจ่ายย้อยปรับไปแล้ว 50,000 แล้วทีนี้รอลงอาญา แต่ว่ามันมีค่าปรับของศาลน่ะขาดอยู่ 10,000 ตอนนี้รบกวนขอยืมใครหน่อยได้ไหม เพราะว่าเขาพี่มาขังคุกข้างล่างเนี่ย พี่ตองกำลังอยู่ข้างบนนะ เขาให้ยืมใช้โทรศัพท์หาเงินมาอีก 10,000 นะ โอนเข้าบัญชีแล้วก็จะจ่ายศาลนะคะ ขาดอยู่ 10,000 นะคะ ตอนนี้ไม่มีอิสรภาพเลย เพราะว่าเขาเงินยังไม่ครบอะ หมูน้อยติดต่อน้องกุ้ง หรือว่าขอใครว่าช่วยยืม 10,000 ก่อนได้ไหม เดี๋ยวออกไปอะ พี่หยาดก็จะหาใช้คืนให้ไวที่สุดอะ แต่ตอนนี้ศาลไม่ยอมนะคะ เพราะว่าอันจ่ายของไอ้ย้อยเนี่ยจ่ายครบไปแล้ว มันกลับไปแล้ว แต่ว่าของป้าหยาดเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับที่ศาลนะ ขาดอยู่ 10,000 ตอนเนี้ย เพราะว่าเอาเงินมาจ่ายไอ้ย้อย 50,000 พี่ตอง ตอนนี้กำลังพี่ตองออก แกออกมาห้องน้ำไง ขาดอยู่ 10,000 รบกวนหมูช่วยถามน้องกุ้งน้องมดอะไรสมจิตได้ไหมว่าป้าจะขอยืมตรงนี้ไถ่ออกมาก่อน ไถ่ตัวป้าออกมาไง เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านนะคะ ตามของศาล แต่ว่าโทษติดคุกนี่รอลงอาญา อันนี้เป็นค่าปรับศาลนะคะ ของอีย้อยจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
ดูเอานะคะ